สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับผม วันนี้นะครับก็มีเหรียญมาให้รับชมนะครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับ จิตตสุโภครับผม เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ท่านอยู่วัดถ้ำพระนอนนะครับผม เทือกเขาดงมูลภูคำแคนครับผมอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ ชื่ออาจจะคุ้นๆนะครับกับท่าน หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมเป็นคนละท่านกันนะครับ อันนี้ท่านแท้ทันนะครับผมเหรียญรุ่นนี้รู้สึกว่าท่านจะมรณภาพไปแล้วนะครับ นี่ครับผมเป็นทองแดงนะครับผม ทองแดงนะครับ เป็นรุ่นเศรษฐีล่ำซำครับผม ออกเมื่อปีอะไรนะครับ ดูด้านหลังครับ ออกเมื่อปี 58 ครับผมมีหมายเลขกำกับนะครับ 287นะครับออกปี 2558 ครับที่ระลึกนะครับฉลองอายุวัฒนมงคล 7 รอบนะครับผม วัดถ้ำพระนอนตำบลกรุงเก่าท่าคันโทกาฬสินธุ์ครับเป็นรุ่นแรก ที่หลวงปู่ท่านออกนะครับ รู้สึกว่าออกเพื่อสร้างถนนภายในวัดนะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ที่เห็นเป็น เอกสารหลักฐานวารสารพวกหนังสือพิมพ์นะครับมัน นี่ครับ เหรียญนะครับ ดู มีคราบเก่าคราบโดนอากาศเหมือนจะโดน มีรอยนิ้วมือจับด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นซีลเดิมหรือเปล่านะครับ เพราะว่านี่ผมก็ เช่าบูชามาต่อนะครับ มีตลับเดิมนะครับนี่ครับ ตลับเดิมครับ ตลับเศรษฐีล่ำซำไม่ ราคาบูชาครับนี่ครับ <laughs> ครับเก็บเพราะชอบนะครับผม เก็บเพราะชอบครับ ชอบก็เก็บครับผม ครับ ตลับเดิมครับ นี่ครับ ก็เก็บไปตาม ความชอบส่วนบุคคลนะครับผม ก็ เป็นงานอดิเรกนะครับ ท่านไหนชอบ แบบไหนก็ลองศึกษาหาข้อมูล ดูได้นะครับ สวยงามครับ หลวงปู่ศิลาครับ จิตตสุโภครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ ทองแดง ครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม ชาติล้านเหรียญ Laws coins garden ขอบคุณครับ